พญาช้างสีลวะ เรื่องครั้นที่โพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพญาช้างสีขาว นามว่า สีลวะนาคราช เป็นช้างที่ถือศีลอยู่ในป่า วันหนึ่งมีพรานคนหนึ่งหลงป่า เขาเป็นกังวลมากจึงร้องไห้ออกมาจนช้างได้ยินจึงเข้ามาช่วยเหลือ ให้เขานั่งบนขี่คอออกจากป่า แต่ขณะที่นั่งอยู่บนคอช้าง พรานป่าก็ได้ทำสัญลักษณ์ทิ้งไว้บนต้นไม้ตามทาง เมื่อกลับถึงเมืองพรานป่าก็ไปถามช่างสลักงาช้างว่าต้องการงาช้างไหม นายช่างบอกกับพรานว่าต้องการยิ่งงาช้างที่ยังไม่ตายยิ่งราคาแพง นายพรานได้ยินดังนั้นจึงเข้าป่าอีกครั้งตามที่ตนได้ทำสัญลักษณ์ไว้ เขาของาช้างจากพญาช้าง พญาช้างจึงให้ปลายงาทั้งสองข้างแก่เขาไปด้วยความเห็นใจ และนายพรานก็กลับมาอีกครั้งพญาช้างก็ให้ส่วนกลางของงาไป มาถึงครั้งที่สามงาช้างเหลือเปลี่ยนปลายโคน พรานป่าได้ขอพญาช้างอีกครั้งพญาช้างก็ให้ นายพรานจึงฉีกเนื้อของช้างเพื่อเอางาออกมาทำให้พญาช้างเจ็บปวดเป็นอย่างมาก และขณะที่เขากำลังจะเดินกลับไปยังเมืองธรณีก็แยกออกและสูบพรานป่าลงไปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ไม่รู้คุณคนมักจะถูกฟ้าดินลงโทษถูกฟ้า